ครับ วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ วันพฤหัส น่าจะเป็นวันที่ สิบเก้า นะครับ มีนา โอ้ ทำงานไม่ได้ดูวันหรอกครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ย มันก็ไม่มีประสงค์ที่จะต้องไปดูวันทงวันที่อะไรเนาะ คือหน้าที่เราทำงานก็ตื่นขึ้นมาก็ทำ ทำแล้วก็ ให้มันดีที่สุดนะครับ ในแต่ละวัน อ่า จะมาเล่าหนึ่งเหตุการณ์ให้ฟังนะครับ ความเข้าใจนะครับ ความเข้าใจของ เอฟ ซี หรือว่าหลายๆท่านนะครับ ที่ติดตามผมมาตลอดนะครับ อันนี้คือไมค์ความเร็วนะครับ ไมค์ความเร็วเนี่ย ผมก็ต้องต่อออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็มาใส่อย่างนี้นะครับ นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ส่งงานนะครับ แต่ว่าปัญหาเกิดแล้วนะครับ ก็คือขึ้นมั่งไม่ขึ้นมั่ง อันนี้คือมันเป็น ก็มันเป็นจอของตระกูลนี้นะครับ นี่นะครับ แคมรี่นะครับ เป็นตระกูลของโตโยต้านะครับ ผมก็เอามาแกะใส่นะ ซึ่งมันจะง่ายต่อการใส่แล้วก็การนะครับ ในหลายจอเนาะ นี่เป็นปึ้งเลย รู้สึกจะร่วมร้อยจอแล้วนะครับ อยู่ในนี้นะครับ ที่ผมได้ทำออกไปนะครับ ไม่ว่าจะใส่ หนึ่งเก้าศูนย์ อี หนึ่งสองสี่ หนึ่งสองสาม นะครับ Modify สำหรับเครื่อง J นะ เมื่อคืนนี้ก็นั่งกันถึงเที่ยงคืนนะครับ มานั่งซ่อมนั่งแกะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมมันขึ้นมั่งไม่ขึ้นมั่ง อันนี้ตัวหนังสือขึ้นนะครับ แต่เลขกิโลไม่วิ่งนะครับ มันก็มีสิทธิ์ที่จะเสียได้นะครับ วันนี้ก็เลยได้นี่ น้ำผึ้งผสมมะนาว ร้อนๆ อุ่นๆ จิบแต่เช้า อืม นะครับ แล้วก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ เมื่อคืนก็เลยมานั่งแล้วก็หยอดกาวไว้นะครับ หยอดอีพ็อกซี่ไว้เนาะ แล้วก็เพื่อที่จะให้มันตื่นเช้ามาแข็งตัวเรียบร้อย จะได้บัดกรีต่อสายอะไรให้เข้าที่นะครับ อืม นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ดีเบนซ์เนี่ยเขาจะรื้อได้ทุกอย่างเนาะ อันนี้นะครับ นี่นี่ก็อีกชิ้นหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นไฟโชว์เกียร์นะครับ พี อาร์ เอ็น ดี สอง แอล เนี่ยผมต่อมาให้เรียบร้อยนะครับ เข้าในระบบแล้ว พอดี เอฟ ซี ท่านนี้ได้ซื้อรถนะครับ ซื้อรถผมไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ ท่านก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรนะครับ ท่านก็เออว่าทำไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวเสร็จก็จะใช้ยาวๆนะครับ ไม่ได้รีบร้อนอะไรนะครับ ผมก็อะไรดีไม่ดีนะครับ ผมก็ลองเทสลอง ลองใช้ดูนะครับ เพราะว่าความคาดหวังของ เอฟ ซี เนี่ย คือ <coughs> ออกจากมือผมไปแล้วเนี่ย ท่านก็คาดหวังว่าจะให้มันสมบูรณ์นะครับ ใช้งานยาวๆเนาะ ตอนชีวิตที่ยังเป็นวัยหนุ่ม ก็ไม่มีกำลังที่จะซื้อนะครับในรุ่นนี้นะครับ พอเกษียณออกมาก็มีกำลังพอที่จะอาบเอื้อมถึงได้นะครับ เพราะราคาตัวนี้ก็ไม่ได้สูง แต่ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ราคานะครับ ปัญหามันอยู่ที่ว่าจะซ่อมยังไงให้ให้ใช้ได้ยาวนานแล้วก็ถาวรไม่จุกจิกกวนใจ อันนั้นคือโจทย์ที่ผมต้องทำครับ เห็นหลายๆท่านเนี่ย ไปซื้อมานะครับ ไปซื้อมาก็มีปัญหานะครับ ซ่อมไม่จบไม่สิ้น แล้วก็จะท้อแท้นะครับ อย่าเพิ่งท้อนะครับ อันนี้สวิตช์แอร์เนี่ยผมก็เตรียมไว้ให้นะครับ อีกคันหนึ่งที่จะมาใส่นะฮะ ผมซ่อมไว้รอแล้วนะครับ speed หนึ่ง สอง สาม สี่ มันไม่ออกเนาะ ออก speed เดียวนะครับ ลมก็ไม่ถึงข้างหลังครับ ความคาดหวังเนาะ อยู่กับความคาดหวัง เพราะทุกอย่างที่ทำเนี่ยในงานอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันเป็นไปได้ครับว่ามันจะผิดเพี้ยนหรืออะไรต่างอย่าง แม้แต่กล่อง อี ซี ยู เอ่ย อะไรเอ่ย แม้แต่คอมพิวเตอร์นะครับ แม้แต่โทรทัศน์ที่เราดูอยู่ที่บ้าน ซึ่งไม่น่าจะเป็นอะไรเลย เพราะมันตั้งในห้องแอร์มั่ง อยู่เฉยๆเนี่ย แค่เราเปิดมันยังเกิดปัญหาเลยเนาะนะครับเนี่ยครับ เก้าสามเจ็ด คันนี้ครับ พอเมื่อวานทดสอบแล้วปรากฏว่ามันดังก้องแก้งก้องแก้งในถังน้ำมันนะ ไม่รู้อะไรดังนะครับ ก็ได้ให้ช่างดูว่า หรือมันดูถังน้ำมันก็เลยถอดลูกลอยออกมา ปรากฏว่ามันจะมีปลอกลูกลอยนะครับ มันปลอกลูกลอยเกถังน้ำมันนะ มันจะหลุดเข้าไปในถัง ถ้าผมใช้น้ำมันไม่ตกไฟโชว์ก็ไม่รู้นะครับ มันไม่ดังนะ พอมันดังแล้วก็ มันจะเป็น เดี๋ยวผมให้ดูอ่ะ อุ้ย มันมันมัน มันเหม็นนะครับเราก็เลยต้อง นี่ฮะ ปลอกเนี่ยมันหลุดนะครับเนี่ย นะครับมันก็ดังก้องแก้งก้องแก้งก้องแก้ง นะครับ แล้ว มันหลุดแล้วท่านก็ เวลาเขาเปลี่ยนเนี่ยเขาเขาก็ดึงแต่ แต่รุ่นนี้ขึ้นมานะครับแต่ตัวนี้ขึ้นมาแล้วไอ้ตัวนี้มันก็ลอยอยู่ในถัง มันก็ไปเวลาเราเบรกรถก็แป้งแป้งแป้ง นะครับมันก็เกิดปัญหาตรงนี้ขึ้นมา อืม ก็เลย ทำให้เราต้องรื้อ นะครับทำให้เราต้องรื้อ ว่ามัน เป็นยังไงนะครับก็ต้องรื้อออกมาดู ตอนนี้ก็จะได้ใส่ถังแล้วนะครับ ภายในนะครับผมก็ได้ซักได้อะไรหมดเรียบร้อยนะครับนี้รีโนเวทข้างในไปหมดแล้วนะครับ วิทยุใส่เรียบร้อยนะครับ ก็เหลือเก็บงานที่จอไม้นี่แหละที่ยังไม่จบงานนะครับ ยังไม่จบงาน ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ท่านมีความ มานะในการรอคอยผม นะครับถึง <laughs> ถึงบางครั้งอาจจะน้อยใจไปบ้างนะเพราะว่าผมทำให้ช้านะครับเพราะว่าท่านไม่ได้รีบเนาะผมก็เลยต้อง เออก็ประมาณนั้นเนาะมีงานอื่นที่ต้องเคลียร์นะครับ แล้วทีมงานเราก็ไม่ได้เยอะนะครับ <coughs> ถึงเยอะก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับเพราะว่า ตอนนี้ค่าใช้จ่ายแรงงานเนี่ยสูงมากนะครับ ผมก็ทีมงานก็ให้ไปเปิดอู่ทำเองมั่งนะครับเพราะว่า จะได้รู้ว่า เอ่อการดูแลตรงเนี้ยมันเป็นยังไงนะครับ เนาะ ทุกคนก็อยากเติบโตนะครับเติบโตไปหลายรุ่นแล้วนะครับ <coughs> ไม่ว่ากันนะครับก็ยินดีด้วยนะครับ <coughs> มีอีกหนึ่งคันนะครับวันก่อนเนี่ยผมจะถ่ายคลิปให้ดูว่าผมมาเปลี่ยนอะไรมั่งนะครับวันนี้ก็มาเปลี่ยนท่อน้ำเปลี่ยนหม้อน้ำปั๊มน้ำชุดข้างหน้านี้นะครับ ปรากฏว่า ก็มีการเปลี่ยนหัวเทียน นะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ กำลังว่าจะส่งงาน จอดอยู่ดีๆนะครับไฟหน้าติดเอง นะครับ กลางคืนมาไฟหน้าติดเองแล้วก็ สตาร์ทเครื่องดูปรากฏว่า จอหน้าปัดก็กระพริบนะครับไปเอง นะครับ คืออะไรนะครับตอนนี้นี่เลย กล่องแซม นะครับจะมีกล่อง control อยู่นี่ดึงก็คือกล่องส่วนกลางนั่นแหละนะครับ ทุกอย่างก็จะผ่านตรงนี้นะครับ ผ่านตรงนี้หมดเลยเขาเรียกว่ากล่องแซม นี้ ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเสียได้ไงครับเมื่อลูกค้าขับ ขับมาดีๆแล้วมันมาเสียที่เรานะครับ อธิบายลูกค้าว่ายังไงนะครับ คำตอบที่ได้ก็คือ ของเขามาดีๆนะครับแล้วมาเสียที่เรา เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดนะครับนี่คืองานอิเล็กทรอนิกส์นะครับมันเป็นอย่างนี้นะครับ มันเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้นะครับ ในเมื่อ เอฟ ซี เขาบอกว่ารถผมมาดีๆแล้วมันมา เป็นไปได้ยังไงนะครับ ทำทางช่างทำไฟชงไฟช็อตอะไรโน่นนี่นั่นหรือเปล่าอันนั้นเขาก็คิดได้หมดนะครับ คิดได้หมดเลยนะครับ รถตั้ง ยี่สิบปีผ่านไปนะครับมันก็ไม่ธรรมดาหรอกครับว่ามันจะเกิดอะไรได้ทุกอย่างนะครับเกิดอะไรได้ทุกเมื่อ นะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้นะ อันนี้คือสำหรับรุ่นใหม่ๆนะครับ เอฟ ซี ไม่เข้าใจไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว ไอ้ส่วนนี้เรารับผิดชอบให้นะครับ เรารับผิดชอบให้นะครับเพราะว่าของเขามาดีๆเนาะ เออเขามาดีๆพอเราใช้งานสัก เราก็ มันก็เจอปัญหาอย่างนี้นะครับมันเป็นไปได้ครับ จอดอยู่ที่เราประมาณสองวัน นะมันก็เป็นอย่างนี้ไปได้ ไม่เป็นไร นะครับ มันมันปฏิเสธไม่ได้นะครับเพราะว่า ท่าน ก็คิดได้หลายรูปแบบเนาะเนี่ยอาชีพช่างมันเป็นอย่างนี้แหละครับ ต้องมีความรับผิดชอบมีใจเกินร้อย นะครับ เราก็อยากไม่อยากให้มันเกิดปัญหาตรงนี้ขึ้นมานะครับแต่มันเลี่ยงไม่ได้หรอก นะครับรถเนี่ยมันมีตั้งอุปกรณ์เยอะแยะมากมายนะครับซึ่งแต่ก่อนเขาจะมาเปลี่ยนเนี่ย ก็มันมีแค่หม้อน้ำรั่วซึมอะไรเล็กน้อยแค่นี้เองนะครับแล้วเราก็มาเปลี่ยนปั๊มน้ำเปลี่ยนลูกรอกอะไรพวกนี้ ซึ่งเราไม่ได้รื้อนอกจาก ตรงนี้เลยนะครับแล้วเราก็จะส่งงานอยู่ด้วย นะครับก็เลยจอดไว้ กลางคืน อยู่ดีๆไฟหน้าติดขึ้นมาเอง นะครับ ติดเครื่องขึ้นหน้าจอกับพริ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 บ ไฟ โชว์ทุกอย่างครับ แอร์แบ็กโชว์ เอ บี เอส โชว์ ทุกอย่างมันรวนขึ้นมาหมดเลย เนาะทีนี้มันก็เป็นปัญหาอยู่ว่าเนี่ยเราจะรับผิดชอบให้เขายังไงนะครับ ไม่เป็นไรครับอันนี้เรา ช่างเราไม่มีปัญหานะครับกล้าได้กล้าเสีย ในเมื่อ ความเข้าใจของลูกค้าก็จะไม่เป็นไปตามนั้น ก็ไม่เป็นไร นะครับ จะได้รู้ว่านี่แหละครับ การทำงานมันมีการบกพร่องนะครับ ผมถึงอยากว่า ระบบงานอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยในรถยนต์เนี่ยนะครับ ในรถยนต์เนี่ยมัน มันเกิดปัญหาขึ้นได้ทุกเมื่อนะครับ ถ้าคุณเข้าใจได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เข้าใจไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ มันขึ้นอยู่กับเหตุและผลเนาะ ครับ ขนาดของผม คันเนี้ยนะครับ รอเจ้าของคนใหม่อยู่เนี่ย S-Class คันนี้นะครับ เนี่ย วันดีคืนดีตอนเนี้ย เลี้ยวซ้ายไม่ติดแล้วนะครับ เปิดไฟเลี้ยวไม่ติดแล้ว ตอนนี้ไฟฉุกเฉินติดนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายไม่ติดแล้ว กล่องแซมก็ มีปัญหาแล้วนะครับ นี่ไม่ได้วิ่งไปไหนนะ จอดอย่างเดียวแล้วไม่ได้รื้ออะไรด้วย ขับเข้าขับออก เออ มันก็เป็นไปได้นะครับ นี่คือระบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ๆนะครับ เป็นอย่างนี้เลย เนาะ เป็นอย่างนี้เลย ทำให้ผมคิดได้ว่า มัน ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในตรงเนี้ยนะครับ มันก็ต้องอธิบายกันให้เข้าใจนะครับ คือพื้นฐานแต่ละท่านน่ะไม่เหมือนกันนะครับ บางท่านอธิบายเข้าใจ บางท่านอธิบายแล้วไม่เข้าใจนะครับ ไม่ว่ากัน นะ แต่อยากจะบอกว่า สิ่งสิ่งหนึ่งนะครับ ไม่มีช่างที่ไหนนะครับ อยากจะทำแล้วให้มันบานปลายหรอกนะครับ แต่ความเป็นจริงแล้วมัน มันเลี่ยงไม่ได้หรอก อาชีพช่างเราเนี่ย นะครับ ถึงจะทำให้ดียังไงนะครับ อาชีพช่างเนี่ยก็คือ ทำดีเสมอตัวนะครับ ทำผิดพลาดนี่เผากันแต่ละวันเลยนะฮะ ไม่เป็นไรครับผม มาดู S-Class อีกหนึ่งคันนะ ซึ่งเป็นเครื่อง สามร้อย นะครับ ตัวนี้ เอส อี แอล นะครับ เครื่อง อืม ปรากฏว่า ปรากฏว่า นะครับ ใครอยากเป็นเจ้าของก็บอกเลยนะครับ รุ่นนี้ ตอนนี้ผม มาให้ดูว่าเขาจอดทิ้งเพราะอะไรนะครับ คือคันนี้ น้ำแห้งมานะครับ นี่ผมเปลี่ยนเครื่องแล้วนะครับ เพราะว่าปลอกสูบใช้ไม่ได้เลย ก็เลยเปลี่ยนเครื่อง โอเค เอาเครื่องเบนซ์มาใส่เหมือนเดิมนะ เพราะว่าเห็นสภาพโอเค มันยังดีนะครับ แล้วเครื่องรุ่นนี้ก็ค่อนข้างจะเงียบ นะครับ ปรากฏว่าใส่เข้าไปแล้ว นะครับ นี่ก็คืออิเล็กทรอนิกส์เหมือนกัน เนี่ย ผมมีอยู่ตัวหนึ่งก็เอามาใส่ ก็ไม่ผ่านเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เสีย น้ำมันฉีดเยอะ ถามว่าซื้อได้ไหม เราซื้อได้ครับ ซื้อได้มามันก็อีหลอบนี้แหละ อีหลอบนี้คือยังไงก็คือ คือว่ามันก็อายุงานพอกัน มันก็จะเสื่อมพอกันนะครับ นี่คือหลักการของอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องยนต์เนี่ยเขาดีนะครับ อุปกรณ์ต่างๆดีเยี่ยมได้นะครับ แต่ว่าพวก control กล่อง อี ซี ยู เอ่ย Air Mask เอ่ย อุปกรณ์ต่างๆ Accessory เนี่ยรอบข้างเนี่ย มันจะไม่ตอบสนองเราเท่าไหร่ละนะครับ อันนี้ผมกำลังดูอยู่ว่า เสียดายเครื่องมากนะครับ เสียดายเครื่องมาก ถ้าท่านใดจะไปเก็บไว้ใช้งานนะ ติดแก๊สระบบหัวฉีดสวยๆ ใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ เครื่องดีเกียร์ดี แล้วก็สมรรถภาพค่อนข้างจะโอเคนะครับ สำหรับ S-Class ใหญ่ๆอย่างนี้เนาะนะครับ ถ้าไม่อยากได้เครื่อง J นะครับผม หรือ ก็ไม่งั้นก็ถ้าลดลงไป สองแปด ก็อาจจะวิ่งไม่มันอย่างตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็วิ่งโอเค เกียร์ ห้า สปีดด้วยนะฮะ อืม อืม ครับ ส่วนคันนี้ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ หนึ่งห้าแปดเก้า นะครับ เหลืออบโอโซน แล้วก็ส่งลูกค้านะครับ ส่ง เอฟ ซี นะครับ ส่วน เจ็ดหนึ่งเก้าเก้า คันนี้ก็ <laughs> รออีกนิดนะครับ เพราะว่าเร่งงานอยู่ตอนนี้เนาะ ตอนนี้ท่านไม่รีบรีบร้อนเท่าไหร่ก็เดี๋ยว ไปเรื่อยๆอยู่นะครับผม ครับ ก็ขอบคุณครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับผม